สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โอ้ my god ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆแหละ มันต้องมีเพื่อนปะ มันต้องมีเพื่อนช่วยปะอย่างเงี้ย ภาพซ้ำๆมาแบบเนี้ยเอาจริงปะ มันไม่เห็นเล็กลงเลยอ่ะ มันเล็กลงตรงไหนอ่ะ ถุงมันใหญ่ไป ฉันต้องไปซื้อถุงใหม่ ฉันซื้อถุงมันผิดไซส์ น้องยังพองอยู่เลย ทำตั้งนาน วันนี้ไปเอามาให้เต็มถุง โอ๊ย มันน่าจะแบ่งถุงมันเยอะไปไม่ถุงมันใหญ่ไป ไหนปลั๊กมันน่ะ โอ๊ย จุกมันอยู่ไหนอะ โอ๊ย หมุน ปิด ปิดยังไงวะ ก็เท่าเดิมอะ คิดถึงจุ๋มอ่ะ ทำยังไงอ่ะต้อง ฉันซื้อถุงใหม่ดีกว่า จริงๆนะ Cinnamon roll โมเดล ป้าจะเอา cinnamon roll กลับไปให้โมเดลเอง ฉันจะนั่ง ถามจริงใครอยากกอดวันนี้ตุ๊กตาเนี้ย นั่งซะขนาดเนี้ย แทน จริงเด็ โอ้ my god เล็กลงไหม มันยังได้อีกอ่ะ มันยังได้อีกอ่ะ เนี่ยมันยังได้อีกเยอะเลยอ่ะ ระวังกางเกงอีกละ ชีวิต โอ้ย ซื้อเครื่องบินเล็กแล้วมันได้อีกอ่ะเดี๋ยว นี่ไง โป๊ปะเนี่ย โอ้ แบนขึ้นไหม แพรกลับไปต้อง modify หน้าเลย ใครโทรมา โอ้ยพี่พีท
จ๋า
ทำไมดีเราจะเอากลับได้ไหมเนี่ย
เอากลับได้สิ
วุ่นวายตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็เครียดไงพี่พีทดู โอ๊ย หนูไลฟ์อยู่
ตลกอ่ะ เอาเหรอ
โอ้ยมันได้อีกอ่ะ เอาชินนามอนออกดีไหม พี่พีทมารับหน่อย พี่พีท พี่พีทมีแต่คนบอกให้พี่พีทมารับหนู ได้ยังเนี่ย ไปซื้อตุ๊กตาที่หนูไม่ได้ซื้อไง หนูใช้ฝีมือในการกดไง มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นท้อ แชมพูสระผมพี่พีท หนักมาก ทักทายคนก่อน เอาทักทายเร็ว
ไป อ่า บ๊ายบาย
โอเค หนูไม่ได้กลับวันนี้ค่ะ หนูยังไม่ได้กลับวันนี้ เป็นเคสใหม่มา อู้ ลำบากปะเนี่ย ถามจริง ลำบากไหม FC คิดถึง อันนี้ลำบากเนาะ โอ้ยนี่ไงช่วงนี้ยังไม่ได้ขายของไปซื้อกับน้องเข็มมาได้นะ เข็มมาบุญชูเนี่ย อันนี้ลำบากอะ อันเดิมดีกว่า ลำบากเกินแก ทำไมมันลำบากอะแก เราซื้อมาแล้วอะแก ขายต่อไปแก ซื้อมาเท่าไหร่อะแก ฉันงงมากเลยแก โอเคเลยแก ยัดใส่ถุงไม่ได้แล้ว เศร้ามากแก <coughs> โอ้ย ฉันเป็นแล้วแน่ๆเลยแก ฉัน หน่อยแล้ว ฉันไปตรวจโควิดดีกว่า แชมพูพีชอะยังไงก่อน ได้ไหมอะแก แชมพูพีชหนักมาก หรือว่าเราเอากล่องออก เอาใหม่ เราเริ่มต้นใหม่ ลองเอากล่องออกดู แล้วเราห่อบับเบิ้ลที่เราได้มาจากข้าวของต่างๆที่เราซื้อ อ่ะ ลองห่อดูแกเผื่อจะดีขึ้น ทิ้งกล่อง พีทไม่น่าจะต้องเอากล่องกลับ เนาะ โอเคแหละ พีทสั่ง2อัน เอ้ย พีทสั่งอันเดียว ลองอันหนึ่ง เดี๋ยวว่าฉันจะรอดปะ อืม